ยาเสริมสร้างสุขภาพผม ห่วย เสริมสร้างหูเคียงสแตกมา3 เดือนบ่คือจักหน่อยขึ้นซอเก่าด้วย ว้าย มาอย่างไรโอ้ยตกใจหมด
ตกใจอีหยังไอ้หมาน
โอ้ย
อีหยังอ่ะอีหยังอ่ะ
สิบอกให้อันนี้ยาวิเศษ
มันวิเศษจังไดไอ้
กินแค่เม็ดนึงนี่เนี่ยหายโตได้หมดมือเลย
โอ้ยข่อยบ่เชื่ออย่ามาตัวข่อยไอ้หมาโอ้ยบ่เชื่อ
ว้าย สิบอกให้เนี่ยซื้อมาจากอเมริกาพู้นแล้วเอ้ยไม่ได้มาง่ายได้เนี่ย
มันแม่นบ่
สิตัวเฮ็ดหยังคนบ้านเดียวกันเอ้ย
อยากลองเบิ่งแหน่
ว้ายของจริงมันแพงได้มาลองซื้อได้เลยเม็ดละ500 เออ
500 ข่อยต่อขั้นเดียว
เท่าไหร่
50
มึงบ่ขอฟรีเลยแหละบ่ฮามึง
เป็นอย่างไอ้
โทรศัพท์เขาตั้งระบบสั้นไว้นี่แหละไอ้ที่สั่งมันจะสั่งเอาอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ยมันอยู่2-3 คนหมดแล้วโอ้ยขายดีหลายเออ อยู่ไสเดี๋ยวเอาไปให้เอาไปให้มีอยู่
ลองสักเม็ดหนึ่งไอ้หมานคงโมโหหรอก
บังมัน เฮาให้บักปานเทพกินยาวิเศษเข้าไปเฮาแกล้งมันน่ะนะ <laughs> บอกมันว่ายาหายโตได้ ขันโตมาบ้านเฮาเนี่ยโตจะลืมเด้อแกล้งบ่เห็นมันเด้อ
ได้เลยหมอได้เลยบักฮานี่มักแกล้งมันในมึงเนี่ย
หายโตแล้ว
มันเสียวหัก ยาสองแผงเนี่ยนะบ่ ไอ้ใส่วะ นี่จะเสือ ไผวะ
ปานเทพปานเทพ
ปานเทพ
เออ
วิแสดงว่ายาบักหมานี่วิเศษหลายสุดยอด เห็นแต่เสือกับส่งกับเกือบ
เอา มาแล้วบ่โอ้ยคือมาไว้แท้
เอา
ไปแท้อ้าวนั่น ว่าแล้ว มันไม่หายตัว
ไม่ยัง
ไม่ได้บ่เห็นบ่เห็นเลยเออบ่เห็นโอ้ลูกพี่เห็นเลยเห็นแล้วแม่ แอบกินยาเฮาบ่เอามาเลย500
โอ้ยขอยังบ่มี
ยังบ่มีกะติดคุกแล้วล่ะเว้ยมาลักของแม่นี่มันไม่แพงเนี่ยเม็ดละ500พุ่นน่ะ
โอ้ มันบ่มีอาย
เอาสิซะคันบ่มีเงินเนี่ยก็เฮ็ดงานใส่
งานหยังอ่ะ
เดี๋ยวโตเนี่ย หายโตได้แล้วก็โตเนี่ย แอบไปเบิ่งผู้สาวอาบน้ำผู้สาวแพทย์น่ะนะ
โอ้ย
เอากล้องมือถือไปนำ
ฮะ
ไปถ่ายคลิปมาเบิ่งเบิ่งนำกันดีล่ะ
บ่
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวย่านเขาก็ถืบเอา
ห่วย ไปดิล่ะ
สิไปบ่ไปคันบ่ไปกูไปแทนแน่
เอาได้
ไปกับไป
แต่อย่าลืมเด้อคันไปเบิ่งถ่ายเขาอาบน้ำเนี่ยก็ต้องถอดเสื้อผ้าเด้
ฮะ
ยานี่เนี่ยมันหายได้แต่โตเสื้อผ้ามันหายบ่ได้ต้องถอดออกถอดเลยถอดเลย
แล้วนะ
เอาทรงแม่
ฮะ
เนี่ยทรงเนี่ย
พอ ส่งน้ำเขาสิเห็นบ่
ก็จะเห็นนี่น่ะทรงนี่แหละ
ไม่ใช่ล่ะ มันรายการอีหลี
บักปานเทพ
ไม่ใช่วะ
บักปานเทพอยู่ไส
อยู่หมองเก่า หมองเก่าเออหมองเก่า
ใส่มันวะ
เออ
คือห่อวะ
มันโตไปเห็นแล้ว ไปดีตัว หายโตได้แล้ว
อุ้ย ร่อนจ้อนพุ่นเลยเว้ย
สาวเพลงสาวเพลงสาวเพลง หายตัวได้แล้วโอ้ย
จะเป็นบ้าบ่ผู้ใดนี่
เอาอีหยัง
จะเป็นบ้าอย่างจะแก่พายอย่างนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นใครบอก
เห็นแล้วนะจะแก้ผ้าแบบนี้เป็นบ้าบ่ มาแค่นี้ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสาวเพลงไอ้ไปได้หายตัวบ่
หายตัวอย่างของเจ้าจะเป็นบ้าบ่แก้ผ้าแบบนี้เจ้าสิเห็นอนาจารย์คนเป็นบ้านี่
บ่ บ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดโอ้ยสาวเพลงอ้ายบ่ได้เฮ็ดโอ้ยสาว
พี่บอ ยพี่บอยมาแท้สิเขาคืน
เจ้าโอ้ยสาวเพลงโอ้ย
ไปนี่
เจ้าโอ้ยบ่อยู่แล้วเว้ย
เกิดอะไรขึ้น
พี่บอยบอกมาแท้ไม่สิเขาคืนหนูพ่อ
มันสิข่มขืน บักปานเทพนี่นะ
แม่ไม่ต้องไปแล้ว
ขัวไว้ว่าใดแล้วมึงไม่เห็นลูกสาวขึ้นสิบ่ ขี่ใส่ของใจกูเถอะเนาะ
อย่าแล้วอย่าแล้วเฮ้ย โอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
โอ้ย
คือมา เล่งเอาตอนนี้เนาะเว้ย ปิดประตูล็อกก่อนให้ดีเด้อ แต่กุญแจน่ะใส่ให้มันแน่นหนาเดี๋ยวพวกหนุ่มๆมีเล็กเคคะแถวเนี่ยสิมาเจาะแจ๊ะลูกสาวพอ ลูกสาวพอผู้เจ้าผู้งามถ้าสิมีลูกเขยเนี่ย
จ้า
พ่อขอคัดสรรในจักหน่อยเด้อ
บ่ต้องห่วงนะจ้าพ่อหนูสิมีไผคบไผน่ะหนูก็ให้พ่อเบิ่งเบิดซุคนน่ะล่ะ
<laughs> พอไปกันเด้อ
จ้าพ่อฟ้าวไปมันสิสวยเด้อพ่อเด้อ
ล็อกที่ละประตูน่ะ
อ๋อจ้าล็อกแล้วจ้าพ่อล็อกแล้ว
เอา บักหนอมเอ้ย สิไปอำเภอลืมเอกสาร
มือกันนิ่มเด้ แพทไอ้มาแก้ม ปูไต
เอ้ยอายยาไอ้มือนี่แหม
อังชีไอ้ก็หอมแก้มเดี๋ยวมัดจำไว้ก่อน
สิดีวะอาย
มึงเป็นผู้ใดมึงข้ามมาเห็นลูกสาวกูปะนี่มึงเอ้ย
อย่าแหกพอ
โอ้ย
พออย่าแหก
มึงไปหอดใสกันแล้วเนี่ย
ยังบ่ไปหอดใสดอกใดแต่ภายในยังบ่ได้ภายนอก
ได้แต่ไปได้ผู้ใดพะลูกโว้ย
มันเป็นอะไรอีพ่อ ได้แต่ภายนอกภายในยังไม่ได้เลย
มึงโกรธกันบอกมึงแยกออกมาเลย มึงไปบอกพ่อบอกแม่มาขอลูกสาวกูรถ
อีพ่ออีแม่ผมตายไปแล้วผมขอเลยได้ป่ะครับ
ฮะ พ่อแม่ตายไปแล้ว
จ้า
โอ้ยเงินมึงมีเท่าไหร่เอามาขอลูกสาวกูให้หมดรถ
200จ้ะ
ฮะ200เราในธนาคารน่ะ
ขอยังบ่ได้เปิดบัญชีเลย
ยังบ่ทันได้เปิดโอ้
อีพ่อไอ้เฝ้าเดี๋ยวผมขอไปเกี่ยวเขาก้นได้บ่ครับ
ย เกี่ยวเขา
ครับ
มึงมีที่หน้าไหมวะ
ครับ
มีเท่าไหร่
นี่
200 ไร่
สองงานจ้ะ
สองงานโอ้ย
โอ้
สองงาน
ย
เฮ้ยมานี่กูขอยืนคำขาดมึงเด้อมึงต้องไปหาเงินมา10,000 ท้องนักอีก10 บาทมึงจะมาคอยกับกูเด้อ
จ้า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 โอ้ย
คอยมาบอกกับกู โอ้ย
เดี๋ยว อีพอครับให้เวลาผมจักมือครับ
หามือ
โอ้ยไปแล้ว
พอเจ้าเฮ็ดแบบนี้เกินไปเด้
บอกเกินหรอก
ถ้าข่อยบ่ได้แต่งงานกับไอ้หมื่นข่อยสิฆ่าตัวตาย
อุ้ยอีนั่น อีนั่น เอาผิดเวรของกรรมกรรมของกูที่มีลูกสาวจังสิโอ้ยนี่กูผิดบ่ กูอยากตาย กูอยากตาย
ลูกสาวกู บ่ได้ เฮาต้องฮู้ให้ได้ ว่าบักเนี่ยมันเป็นไผ มาจากไส
ทอง10 บาทเงิน10 หมื่น หายเวลาหามือไผสิไปหาท่าน ก็อยากเหี่ยวใส่หน้าเจ้าเด้
โอ้ หำสร้าง ตายแท้ๆลูกสาวกูโอ้ ต้องฝ่าไปบอกมันก่อน โอ้ย เฮ้ย ตายแท้ลูกสาวกู โอ้ มันคือใหญ่แท้ มวยถือคู หมูถือเขียง ใหญ่ได้แม่มัน สูสี
เป็นอิหยังอ่ะตกใจอีหยัง
เรื่องของคนผีพวกเดียวหนีไปแฉะ
เฮ้ยคนเนี่ยมันเป็นหมา
อีกแล้วมันว้ายเว้ยมันจะกินหยังเนี่ย
อย่าฝ่าแล้วเสีย
เสียแล้วเราเสียแล้วบ่เฝ้าหรอก
ไปเบิ่งหมูแน่
มันหยัง
บักมือจะเป็นอีหยังมันไห้อยู่หั่นน่ะนะ
จะตายหยังนี่หมูหายอยู่นั่นน่ะเป็นห่วงมันได้เนี่ยเจ้าเคยมีบ่หมูน่ะ
หมูกับหมูที่
อย่ามาเว้าเจ้านี่ได้ก็ไว้ก่อนเป็นนี่มีบุญคุณเด้ขันบ่คืนนี่บ่ได้เด้อย่ามาเว้าอย่ามาเว้าบ่มีใจเจ้าไปเบิ่งหมูก่อน บักมื่นเป็นหยัง
เป็นคนหล่อ
หล่อเอ้ย บ่แม่นมึงไห้อีหยังเนี่ย
มึงเข้าใจบ่
ไก่เข้าใจจะพูดเรื่องเลย
มึงเคยตั้งใจฟังจีล่ะ
มึงก็ตั้งใจเล่าติล่ะจะได้ฟังรู้เรื่องไหม
เมื่อวานนี้ กลุ่มไม่ออกกลุ่มแม่บ้านเขาเหมารถไปทอดประปาสามัคคี รถขวมตายหมดเลย
เมียมึงก็ไปนะมันเสียใจน้ำเด้อที่มันตายน่ะเสียใจเด้อ
บ่ได้เสียใจที่เมียกูตายหรอก
อ้าวไม่อย่าง
ที่กูเสียใจนี่เมียกูมันบ่ได้ไปน้ำ
เอา
บักคู่ขี่
อ้าว
ไร้สาระ
ฟังหยังเนี่ย
ใจ
เดี๋ยวเอาไปให้ยันบ่ได้บ่นี่เออ
เมียเจ้ากับพวกงามงามคืออยากให้มันตายแท้
ซุมือนี่กูทนไม่ไหวแล้ว มันให้กูจัดซุมือสุเว้น กินข้าวก็เอิ้นกูไปจัดขนาดกูนั่งขี่อยู่ มันก็ยังเอิ้นกูไปจัดกูอยากให้มันตายแล้วไม่ใช่ละสมบัติทุกอย่างจะได้เป็นของกูมึงเข้าใจบ่ปานเทพซื่อมึงนี่เบิกเหมาะกับหน้าตาเลยเนาะ
ไอ้มึน ฮอดเวลาเหรอได้อาย
ฮอดเวลาอีหยังอีก
ทำเป็นบ่ฮู้ สิไปหรือบ่ไป ถึงเวลาเฮ็ดการบ้านเหรออาย มานี่
เฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดจ้า
สองคนนี่สงสัยไม่รู้เราฉลาดหลาย
เป็นหยังเหรอ
เอ้าเฮ็ดการบ้านซุมือไหม
เขาไปจอบเบิ่งกันปะ
เฮ้ยมึงก็บอกจังสิมึงเป็นคนจังไหนนี่ฮะบ่มีความยุติธรรมบ่มีสำนึกบ่มึงคือเฮ็ดจังซี่ไปเบิ่งเขาได้จังไดมีสำนึกบ่
ไอ้บ่ไปบ่
น้ำตาสิล่ะ
ไปไปไป
เร็ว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 มา
ค่อยๆก็ได้ เมียจ๋า เอาสิได้บ่อันมื้อหน้าเนี่ยถ้าเจ้าอยากจัดเนี่ยเจ้าเปลี่ยนรหัสใส่คำว่าซักผ้าได้บ่อายหมู่เพิ่น
ซักผ้า
5 สูง 4 สูงนะ
เต็งเต็งเต็งสี่ สี่หาเอา
ฮ้อนก็ฮ้อนผัวก็เสียหนีไปไสดอกเดี๋ยวนี้ เอ้าไอ้ไก่เจ้าสิไปไสละนั่น
เฮ็ดเวียก
ข่อยว่าอันหนึงนะอาย
อีหยังล่ะ
ไปนั่งหาผัวไอ้ข่อยแน่เล่าจักเสียไปไสตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
โอ้ยไอ้บ่ว่างหรอกงานหลาย
โอ้ยอายอย่าเฝ้าไปเอาจังซี่ข่อยสิให้เงินเจ้าละกันเอาไป20นะอายเนาะไปนั่งให้ข่อยแน่
โอ้ยไอ้เวียกหลายแท้ๆเนี่ย
ถ้าฉันจะเอาไป40นะอายเนาะนั่งให้ข่อยแน่
โอ้ยเวียกไอ้หลายแท้
โอ้ยถ้าจะเอาไปเบิดนี่ละอะ
ๆก็ได้พอมีเวลาอยู่
ไปบอกเราเด้อไว้แล้วฟ้าวมาสักผายข่อยแน่ผาหลายแห้งบอกเราจังสันนะอายเด้อ
บอกมาซักผ้า
แม่น
ก็ได้
จ้า
นี่ได้บ่เนี่ย
โอ้ยเนี่ย
ไม่ยัง
เมียเจ้าบอกให้ไปซักผ้า
ซักผ้ายังอีกตอนนี้กูกำลังเสียอยู่ไปบอกมันว่าเครื่องซักผ้าเสียมันเสียอยู่เข้าใจว่าอุ้ย บ่ไปบอกมันกูเสีย
มา
ต่อ
ฟังเด้อฟังเด้อฟังเด้อเปิดรถ นั่นนั่นเฮ้ยไปได้ไปได้
สี่สองดอก
ไอ้
สี่สองดอกสี่สองดอก
เมียจะบอกว่าถ้าเจ้าบ่ไปเราสิหาคนอื่นมาซักแทน
เบิดสิหาไผมาซักแทนก็สร้างหัวเถาะไปบอกมันกูเสียอยู่ห่วย
ฟังเด้อครับฟังเด้อฟังเด้อ
ไปใส่หูเด้เล่นอยู่พี่แหละไม่ต้องไป
เล่นจังไหน เงินบ่มี
ต่ำ
มีแล้วเงินน่ะ
ใส่แล้ว
พี่เด้
เอ้า
อุ้ย
ไอ้ทิดบ้านเจ้าสิไปใส่ละเนี่ย
เอ้า ก็มาหาเจ้าได้ละ
เอ้า แล้วไอ้มือล่ะ
อยู่น้ำกันมันบอกเฮาไอ้เฮาน่ะมาหาเจ้า <laughs> บอกให้มาแบบซักผ้า
ไอ้มือน่ะบอกให้เจ้ามาหาข่อยมาซักผ้า
แม่นแล้ว
มันบอกเจ้าหูอยู่บอกว่าคำว่าซักผ้าเนี่ยมันเป็นรหัสลับของข่อยกับไอ้มือเจ้าหูความหมายมันอยู่บ่
หูแล้วอันซักผ้าก็คือจังสั้นแหละ รหัสลับอ่ะหูหมดแล้ว บอกมือน่ะมันบอกข่อยมา <laughs> ว่าแต่เจ้าสิให้ข่อยซักผ้าบ่ล่ะ
แล้วเจ้านั้นซักเก่งบ่ล่ะ
ว้ายซักเก่งหลายเลยขยี้ขยี้หมดสะเลย <laughs> ต้องลองเบิ่ง
ถ้าสั่นกลับไปซักผ้ากันนะอายเนาะ
โอ้ยพร้อมเสมอแล้ว
เศร้าบาท
มันหมดอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
เนี่ย
บ่ต้องกลับบ้านแล้วนะเจ้า
ไม่ยังอีกอะ
มีคนซักผ้าแทนแล้ว ขยี้เก่งขนาดว่ะ
ซักผ้าแทนกู
อุ้ยจะกระเดียบอีหยังเนาะของเคยอยู่
หมัด เฮ็ดหยังอยู่วะ โอ้ยเฝ้าไปสมัครงานสิบ่ทัน
ขาแป๊บนึงก่อน
มันสวยแล้วมันสวยแล้ว
เอาค่าอยู่
ค่าอยู่
โตไปถ่ายอยู่ศาลาก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาสิเข้าตามไปเด้อ
โอเคโอเค ฝากเด้อ
โอ้ยมันมา
ออกมาแล้ว
บ่อยากไปเลยอยากอยู่น้ำเมีย
เอาละอ้ายไปสมัครงานซะก่อนเดี๋ยวจังกลับมา
ยามแลงอ้ายกลับมาบ้านเนี่ย อ้ายขอร้องอัน
อีหยังอ้ายร้องอีหยังหึ ก็เว้ามาติลา
ก็อยากเข้าหลังบ้านบ้างอะนะ
โอ้ยบ้าบ่เจ็บได้นั่น
โอ้ยบ่เจ็บดอกอ้ายไปเบิ่งอันอยู่น้ำหมู่เบิ่งอันญี่ปุ่นเนี่ยมันบ่ห้องเจ็บมันห้องแบบมักเด้
อ่ะให้ก็ได้แต่มีขอแม่เด้ออ้าย
อีหยัง
ถ้าอ้ายได้งานน้องสิให้อย่างที่อ้ายต้องการโชคดีเด้ออ้าย ครับ เฮ้ยแต่ซ้ำนี่ก็สึกแล้วไปแห้งแล้วเฮ้ยเศร้าเทือนึงคำเทือนึง หลายรอบแต่พอแห้งแล้ว
ยามใดมันสิมาวะเนี่ย
เฮ้ย ประเทศโทษทีเด้อมาซ่า
เฮ้ย ไปสอยเมียจักดอก
สองดอกก็แหละ
อีเพชรซี ใจไหลอยู่เนี่ย
มาอย่างละมี่นี่
โอ้ยเปลี่ยนชื่อละค่ะมีหนีจังไหนเปลี่ยนแล้วชื่อนี่มันเป็นอัปมงคลเปลี่ยนเป็นนิ้วนี่ละค่ะ
แล้วมันนี่มาเฮ็ดหยังหน่อยหือ
อันกูบ่ได้นอนเบิดคืนเลยไปกับฝรั่งมายังวะกูนอนเฮียนบ่ได้เจ้านี่สิมาทวงยังวะ กูขอนอนห้องมึงได้บ่
ก็ได้อยู่ผัวข่อยก็บ่อยู่ออกไปสมัครงานถ้าสิเข้าไปนอนก็เข้าไปโลดผ้าสิ้นผ้าถุงก็มีเอาไปใส่โลดเด้อ
โอ้ยส่งสิ้นนี่บ่ใส่ได้บ่มื้อนี้สิขอนอนเพิงดากใส่งานมาเบิดคืนเลย
เอาแล้วแต่ละกันนะ
อุ้ย
เอาเฮ็ดหยังนั่นไปเข้าทางคุณ
ขาต้องพุ่นบ่โอเคค่ะ
เดี๋ยวข่อยไปสวนกันเด้อ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
เขาลืมกระเป๋าตังค์
ฮะ
ลืมกระเป๋าตังค์
ลืมกระเป๋าตังค์
อยู่บ้านโตอยู่พี่ก็ได้แต่เฮากลับไปเอาของแล้วนะ
เดี๋ยวอย่าไปสอยเมียอีกเด้
แม่กระเป๋าตังค์ซื้อๆบ่มีสอย จัดมาซ้ำพี่ จังสิต้องจัดให้ เมียจ๋า ผัวมาแล้ว น่าเลย
เอาบักมัน มึงมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ใช่ว่าสิไปสมัครงานกูถามมึงโดนเลยเด้เนี่ย
ไปไม่ได้แล้วล่ะ
เป็นอีหยังเรา
มันเสียเลิกแล้ว
เอาอีมิดนี่ มึงมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่เนี่ย
นี่มาพักดากนี่ละบ่ได้พักเลยยังว่า
เอ้าไอ้หมาเจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่คือบ่ไปสมัครงาน
ไปไม่ได้แล้ว
มิวมี่เกิดอิหยังขึ้นเจ้าคืออยู่ในสภาพนี้
คือเนี่ยมีขอโทษเด้อบ่ได้ตั้งใจจะแย่งของหักของแพงของเจ้าเลิฟแท็กซี่ แต่เมื่อกี้เนี่ย เขามาเนี่ยบ่ฟังเสียงใส่เขาตับตับตับ เว้ยเว้ย
เอาไอ้หมานเจ้าคือเฮ็ดแบบนี้
โอ้ยเมียจ๋าอ้ายบ่ได้ตั้งใจให้อภัยอ้ายเด้ออ้ายบ่ได้ตั้งใจยกโทษให้ผัวด้วย
หนีเลย อะบ่เป็นหยังดอก ได้สมใจเจ้าแล้วอยากลองข้างหลังมาหลายมือแล้วบ่แม่นบ่ ต่อไปน่ะก็บ่ต้องมายุ่งกับด่าข่อยอีกเด้อ
บ่คือกันเด้อเมียจ๋า
แล้วแซ่บบ่ละอ้าย
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเสียอยู่อย่างนึงอ่ะ
มันเสียอีหยังบักหมาน
เสียอิหยังละอ้าย
เมาต่อให้อยู่นั่นแหละเสียอีหยังก็บอกเพิ่นไปนี่ล่ะโอ้ย
เสียอยู่ที่ว่า มีขี้ติดมาพร้อม
โอ้ย
มีพริกพร้อมมาพริกมาอีกแซ่บบ่ซ้ำใดแล้วมันแสบ
สมน้ำหนามึงเด็ดเดียว
โอ้ยบ่ต้องเยอะๆเลย